ก็มีบางท่านนะครับ มา คอมเมนต์เข้ามาว่า พระองค์นี้นะครับ เป็นพระเก๊ เป็นพระเก๊ที่ทำได้สวยงามมากเลยนะครับ ทำได้สวยงามมาก แล้วก็ทำแบบเหมือนของแท้เลยนะครับ ไอ้ผมก็ไม่รู้หรอกครับว่า เก๊จริงหรือเปล่าปลอมหรือเปล่านะครับแต่ ผมดูแล้ว พระเก๊เนี่ย ทำให้เก่าขนาดนี้เนี่ย ก็คิดว่า ถือว่าเก่งมากเลยนะครับคือว่าคนที่เขาทำพระเก๊เนี่ยออกมาสู่สายตาท่านผู้ชมสู่สายตาตลาด ว่า เป็นพระเก๊ที่ ทำได้สวยขนาดนี้นะครับจริงๆแล้วนะ ผมอยากจะพูดเลยนะว่า พระเนี่ย เขาทำเก๊นะครับ แต่ทำความเก่าเนี่ย มันทำยากนะครับมันทำยาก เหรียญเรื่องอะไรก็เหมือนกันละ เขาทำออกมาปุ๊บ ทำให้เก่านะครับทำให้เก่าเหรียญนะสมมติว่าเหรียญนะ ทำให้เก่า แล้ว ทำให้เก่าแล้วทำยังไงให้เก่าเขาใช้การแช่น้ำยา แต่ขอโทษนะครับ พอทำให้เก่าขึ้นมา มันก็บวมอีกละ ใช่ไหมล่ะครับเพื่อนๆ พอทำให้เหรียญน่ะแร่ง โลหะให้สีเปลี่ยนไปให้ซีดไป มันก็เสียอย่างหนึ่งคือ เหรียญก็จะบวม ใช่ไหม เหรียญก็จะบวม ไอคนที่มันดูเป็นอ่ะเขาก็บอกว่าโอ้ยเหรียญบวมครับแค่เขาจับขึ้นมาเนี่ย คนที่ดูพระประจำประจำนะครับ เขาจับขึ้นมาปุ๊บนี่เขารู้เลยว่า เหรียญบวมก็คือเขาวางเลยครับวางแบบไม่ได้สนใจอะไรเลยคือเราถามว่าทำไมไม่หยิบมาดูบ้างเหรอครับ ไม่สนใจบ้างเหรอ อ๋อครับไม่ได้ครับเหรียญมันบวมนะครับเขาพูดแค่นั้นนะครับเคยเอาพระเหรียญไปให้ ร้านพระ ที่เขารับเช่าพระเนี่ยดังๆบางทีเขาดูให้เรานะเขาซื้อนะถ้าเป็นพระแท้แต่ถ้าเป็นพระเก๊เนี่ย เขาไม่จับเลยนะครับบางทีหลวงปู่โต๊ะเนี่ย ปิดตาเนี่ยปิดตาหลวงปู่โต๊ะเนี่ย โอ้ทำได้ดีมากเลยครับมี นิ้วขาองค์พระท่านเนี่ยเห็นชัดเจนเลยนะครับ นิ้วขานิ้วมือจีวรอะไรชัดเจนมากแต่ทำไม เขาไม่จับไม่ดูเลย ก็เขาอยู่ในวงการพระเครื่องเนี่ยเขารู้หมดแล้วว่าพระองค์นี้คือพระเก๊ นะครับเขาจะจับดูทำไมเสีย สายตา จับไปกันเดี๋ยวก็ไอเจ้าของพระที่เอาไปปล่อยพระก็ต้องถามอยู่แล้วว่า แท้ไหมครับอะไรครับอะไรเงี้ยเขาไม่จับเลยนะครับ ผมเคยเอาพระ หลวงปู่โต๊ะเนี่ยไปปล่อยนะครับ กับหลวงปู่ทิมนะครับ ซึ่งเป็นพระเก๊นะครับเอาไปปล่อยเนี่ย เขาไม่จับเลยไม่จับไม่ดูไม่พูดไม่ส่องอะไรเลยนะครับทั้งผมก็รู้อยู่แล้วว่าพระเก๊แต่ผมจะลองดูว่าเผื่อมันฟลุก เผื่อเขาซื้อนะครับ และยังสมเด็จองค์เนี้ย ก็มีบางท่านบอกว่า ทำเก๊ได้เหมือนมากเก๊ได้สวยมากเลยนะครับผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าเก๊ยังไงแต่ผมดูแล้วพระองค์นี้เป็นพระเก่า ถึงเก๊ก็น่าใช้นะครับเก๊ก็น่าจะคล้องคอเพราะว่าเก่าเหลือเกินเนี่ย เห็นไหมตรายงตรายางซีดจนหมดแล้ว เก่าแบบ สวยด้วยเก่าแบบธรรมชาติแบบนี้ก็น่าใช้นะผมว่า ต่อให้ไม่แท้ก็ช่าง ผมคิดอย่างนี้นะครับเนาะ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจรับชมนะครับวันนี้ก็มาเล่า ความเป็นไปความเป็นมานะครับบางเรื่องที่ ไม่เคยเล่าก็จะเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับเป็นวิทยาทานนะครับเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับพระเครื่องนะครับเนาะวันนี้ก็ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านครับ